ไงดีนะครับรถมาช้าจังเลยจะไปอีกยี่ห้อหนึ่งดีหรือเปล่านะครับสมมุติว่าปุ่มอันเนี้ยพังนะครับรถแบตหมดจะทำยังไงจะให้เป็นล้อซี่ลวดแล้วก็มี crash bar ติดมาจากโรงงานเลยใครที่ชอบรถทรงนี้ตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับ สวัสดีครับผมใหม่เลอแมนครับคลิปนี้ก็มารีวิวตัว ZONTES สามหกแปด จี กันต่อนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่สนามโดดร่มบ้านท่าเดื่อนะครับก็ขอบคุณนะครับคลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับเป็นคลิปแรกนะครับมีคนให้ความสนใจแล้วก็มีคนดูเยอะมากเลยนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยตกใจเลยยอดวิวเยอะมากเลยก็ขอบคุณนะครับที่ดูกันนะครับบางคนก็ดูจนจบเลยคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องรูปทรงของ ZONTES สามหกแปด จี นะครับ การออกแบบของรถรุ่นนี้ให้มีรูปทรงเป็นแบบ adventure นะครับที่โดดเด่นเลยก็คือเขาจะให้เป็นล้อซี่ลวดแล้วก็มี crash bar ติดมาจากโรงงานเลยมีชิวหน้าสามารถปรับได้นะครับ ใครที่ชอบรถทรงนี้นะครับก็ตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่า ได้รูปทรงเขาจัดทรงมาให้แล้วนะครับ มีของแต่งมาให้เลยเราสามารถ ขับออกจากศูนย์เติมน้ำมันแล้วขี่ได้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะมันจะต้องมาจัดทรงเพิ่มนะครับอย่างเช่นพวก crash bar เนี่ยไม่มีมาให้นะครับคันนี้ก็ออกจากโรงงานเลย แนวทางของการรีวิวรถ สามหกแปด จี เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องใช้งานแล้วเจอนะครับว่ามันมี อารมณ์ประมาณไหนเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้ขี่มาประมาณสองร้อยโลยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับก็รู้สึกดีทุกครั้งนะครับที่ ขึ้นคล่อมมันแล้วก็สตาร์ท รถมันนะครับก็ยังรู้สึกดีอยู่ยังไม่มีแบบว่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ยังไม่มีนะครับ ปัญหาการใช้งานก็ยังไม่มีนะครับ พวกปุ่มกดต่างๆก็เป็นการออกแบบที่ใช้งานง่ายนะครับ ก็คือก้มดูแป๊บเดียวก็ รู้เลยว่าปุ่มไหนต้องกดอะไรนะครับ ส่วนพวกปุ่มที่มันเป็นแบบ สากลเนี่ยพวกแต่ไฟเลี้ยวไฟสูงพามาก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ส่วนข้างขวาก็พวก off run eco สตาร์ทเครื่องเนี่ยก็คือเป็นปุ่มมาตรฐานนะครับ ส่วนปุ่มที่เขาไว้ควบคุมหน้าจอหรือตัวรถอ่ะ อันนี้อาจจะต้องก้มมองนิดนึงนะครับพวกโหมดพวกเซตพวกสปอตไลท์เนี่ยตัวนี้จะเป็นขาจับโทรศัพท์ของ Motowolf นะครับอันนี้เป็นของที่ผมเคยใช้กับ Forza อยู่เก็บไว้นะครับก็เลยไปหามาใส่ไว้ก่อนนะครับตอนแรกจะติด บาร์ข้างบนเนี้ยตอนนี้ราคาของแต่งมันก็ชิ้นหนึ่งเกือบพันแทบทุกชิ้นอันก็ไปพันกว่าก็เลยต้องงดไว้ก่อนนะครับของแต่งต้องใครที่รอชมของแต่งอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แห้งแล้ว ส่วนใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ คนที่ยังไม่ได้จองนะครับตอนนี้แบบว่า อาจจะเริ่มเริ่มมองเริ่มเริ่มสนใจอ่ะหรือว่าคนที่จองไปแล้วแล้วก็ลังเลอยู่ว่า จะเอาไงดีนะครับรถมาช้าจังเลยจะไปอีกยี่ห้อหนึ่งดีหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดให้แนะนำนะครับ ถ้าเกิดถามผมว่าควรจะรอไหมหรือควรจะซื้อไหมผม ผมคิดว่านะครับ ถ้าเกิดคนมีความคิดที่อยากจะที่สนใจมันอะผมว่าซื้อเลยนะครับ ก็น่าจะไม่เสียใจนะครับ ด้วยความที่ ถ้าเราเห็นแล้วเราชอบแสดงว่าเราชอบรูปทรงนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ด้วยเรื่องความใหญ่ของรถนะครับ แล้วก็ของแถมของแต่งที่เขาให้มาเนี่ย ก็คือครบแล้วซื้อมาขี่ได้เลยไม่ต้องยังไม่ต้อง ใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งที่ทรงคล้ายกันเนี่ย อันนี้เราก็ต้องดูแล้วว่าเราเราชอบ เราชอบที่ค่ายหรือว่าชอบที่ตัวรถนะครับ ถ้าอีกค่ายหนึ่งอ่ะมันออกมาขายมาแล้วสักพักหนึ่งอันนี้เรารู้ปัญหาว่าปัญหาเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็ลองไปดูว่าผ่านมาสองปีเขาได้แก้ปัญหานั้นหรือยังนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในกลุ่ม Facebook อะไรพวกนี้ พวกปัญหาต่างๆนะครับ ว่าทางยี่ห้อนั้นอ่ะเขาได้แก้หรือยังนะครับ ส่วน ZONTES เนี่ย สามหกแปด จี ตอนนี้ ยังไม่ยังไม่มีใครที่เจอปัญหานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรื่องแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู เรื่องแอปเรื่องจอเนี้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ เดี๋ยวอนาคตเขาคงปล่อยมาให้ใช้นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะพวกจอนำทางเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ Google Map หรือว่าของ Apple อ่ะ คนผมว่าคนก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะหาของไม่ของ Apple ก็ของ Google Map เนี่ยเอามาใช้กัน ก็จะเป็นการติดจอเพิ่มอีกหนึ่งจอ หรือว่าใช้มือถือจับไปเลย แล้วก็ใช้ Google Map นำทางนะครับ เพราะว่าบางทีเป็นแมปที่เราไม่คุ้นชินเนี่ย อาจจะมีอาการหลงได้นะครับ หรือว่าสัญญาณอาจจะหลุดอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ค่อยไว้ใจก็เลย หายี่ห้อที่เราเคยใช้นะครับ ของผมก็น่าจะต้องเป็นพวกโทรศัพท์มาจับนะครับ แล้วก็อนาคตถ้าเกิด มีเงินก็อาจจะได้จอพวก Android Auto มาใช้นะครับ แต่ตอนนี้งดไว้ก่อนนะครับ ย้ำนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยุนะครับว่า ให้ใส่นู่นใส่นี่ครับ อันนี้ต้องรอไว้ก่อน ส่วนเรื่องยางนะครับ อันนี้อันนี้ผม ผมเอา หัวข้อมาจากในคอมเมนต์ของคลิปก่อนนะครับ ว่าคัดมาประมาณ เจ็ดแปด ข้อนะครับ ก็จะมาตอบเป็นคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องยางนะครับ บางคน เป็นห่วงนะครับว่ายางตัวเนี้ย เขาให้ล้อหน้ามา สิบเจ็ด แต่หลังเป็น สิบสี่ เนี่ย แล้วก็เบอร์ล้อหน้าเป็น หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ล้อหลังเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ นะครับ ก็บางคนเป็นห่วงว่ายางตัวที่เขาแถมมาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ไม่ดีไม่ถูกใจนะครับ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กลัวจะหาเบอร์ยางเนี้ยยาก จริงๆเราไม่ต้องไปเทียบกับรถรุ่นอะไรนะครับ เราก็เข้าไปดูยี่ห้อสมมุติว่าเราชอบ ของ Pirelli เงี้ยเราก็ไปหาล้อหน้าเบอร์นี้ แล้วอีกล้อหนึ่งก็ เป็นขอบสิบสี่อ่ะขอบสิบสี่น่าจะหาได้ไม่ยากนะครับ แต่เบอร์เบอร์หลังก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน ก็ไปดูของยี่ห้อนั้นเลย ถ้าไปดูตาม Shopee Lazada มันก็จะมีนะครับ พวกร้านที่เป็น Pirelli หรือว่า ไอ อาร์ ซี พวกเนี้ยอาจจะต้องไปเทียบเอา เทียบยี่ห้อกับรุ่นให้มัน อันเดียวกันแล้วค่อยหาเบอร์ยางเอานะครับ ก็ผมผมคิดว่าหาได้ไม่ยากครับยางตัวเนี้ย ส่วนเรื่องการถอดใส่ยางอันนี้ก็ต้องผมแนะนำว่าให้ร้านนะครับมันก็เป็นยาง tubeless ทั่วไปนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นขอบอลูมิเนียมอะถ้าเกิดเรางัดเองอันเนี้ย ผมว่าน่าจะ มีพลาดเป็นรอยกันบ้างนะครับไปเข้าเครื่องผมว่าน่าจะ ปลอดภัยกว่า ยาง tubeless ก็คือไม่มียางในนะครับ ถ้าเกิดเราแกะยางออกมามันก็จะมีแต่ยางเลยนะครับไม่มีตัวยางในถ้าเกิดมันรั่วเราจะทำยังไงผมว่าถ้าเกิดใช้ยาง tubeless เนี่ยเวลามันรั่วแล้วเราเดินทางอยู่ผมว่าทำง่ายกว่าแบบมียางในนะครับ เราก็ซื้อพวกตัวหนอนก็ได้ ตัวหนอนที่มันแทงร้านยี่สิบบาทมีนะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อของดีๆหน่อยสักร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยพกติดรถไปเลยแล้วก็ปั๊มลมอันหนึ่งอะถ้ามันรั่วเจออะไรตำอะก็แทงแล้วก็เอาตัวหนอน ยัดปะได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากลับจากการเดินทางเงี้ยเราก็เข้าร้านค่อยค่อยไปให้ร้านสตรีมก็ได้ อันนี้ถ้าเกิดมันมีปัญหาระหว่างทางผมว่าแก้ไขง่ายกว่าแบบมียางในนะครับ ส่วนทำไมเขาถึงให้มาเป็นล้อซี่ลวดนะครับ ผมก็คิดว่าหนึ่งเลยก็คือจัดทรงนะครับให้ทรงมันเป็น touring นะครับให้ทรงมันเป็นแบบ adventure นะครับเขาเลยจัดทรงให้มันเป็น ล้อซี่ลวดแล้วก็ ด้วยความที่เป็น adventure เนี่ยมันอาจจะต้องมีการกระแทกขึ้นเนินตกเนินอะไรเงี้ยสูงนะครับ ล้อซี่ลวดเนี่ยมันจะมีการยืดหยุ่นดีกว่าล้อแม็กล้อแม็กก็คือมันจะ มันจะต้องคงรูปของมันแบบนั้นนะครับถ้าเกิดมีรอยกระแทกเยอะมันก็จะมีปัญหาเรื่องแตกร้าวนะครับ ส่วนซี่ลวดอะถ้าเกิดกระแทกหนักจริงๆมันก็อาจจะบิดเบี้ยวงอแต่ว่ามันแก้ไขได้นะครับถ้าล้อแม็กก็คือจบเลยต้องไป ทำซ่อมอย่างเดียวต่อไปนะครับก็รถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับถ้าเกิดมีปัญหาทันหมดแบตหมดเนี่ยจะทำยังไงนะครับจะสตาร์ทจะเดินทางต่อยังไงนะครับถ้าแบตรีโมทหมดอันนี้ไม่มีปัญหาก็คือเขาให้เอาตัวรีโมทอะมาแตะตรงนี้แล้วยังสตาร์ทได้ส่วนถ้าเกิดรถแบตหมดจะทำยังไงก็คือ ช่องนี้เหมือนกัน เราเอาหมุดตรงเนี้ย ออกแล้วก็งัดตรงเนี้ยจะมีที่ชาร์จแบตนะครับปัญหาคือที่ชาร์จอะเราไม่ได้เอามาจะทำยังไง ก็ที่ชาร์จแบตผมดูจากสเปคอะมันเป็นสเปค สิบสองโวลต์แล้วก็หัวเป็นหัวกลมทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดเรา ไม่ได้เอามาจริงอะผมว่าวิ่งเข้าร้าน ร้านที่มันเป็นมันเป็นพวกร้านไฟฉายอะที่มันเป็นไฟฉายชาร์จแบตอะ หัวเดียวกันเลยนะครับ หัวมันเป็นกลมๆอะถ้าเกิดเปิดออกมา จะรู้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน แก้ไขได้อยู่นะครับไม่ยากเท่าไหร่ สมมุติว่าปุ่มอันเนี้ยพังนะครับเราจะเปิดรถยังไงอันเนี้ยเราก็ใช้แอปพลิเคชันเปิดได้นะครับ เปิดให้รถติดแล้วก็สตาร์ทได้อันนี้ก็ผมว่าเขาก็คิดมาแล้วแหละว่าถ้าเกิดมันเจอปัญหาจะแก้ยังไงนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องการขับขี่รถเจ้า ZONTES สามหกแปด จี คันนี้นะครับที่เราจะต้องปรับตัวให้คุ้นชินเลยก็คือด้วยความที่ล้อหน้ามันน่าจะใหญ่อะแล้วก็คันใหญ่ช่วงระยะห่างล้อหน้าล้อหลังก็ยาวนะครับมันเลยทำให้การเลี้ยวเนี่ยการตีวงเลี้ยวเนี่ยมันทำให้มันกว้างขึ้นนะครับ ก็แรกๆมาปกติรถเราถนนหนึ่งเลนเนี่ยเราจะกลับรถพอ แต่พอเป็นคันนี้มันต้องต้องมีพื้นที่กลับรถประมาณสักเลนครึ่งอ่ะถึงจะพอถ้าปลอดภัยเลยก็คือสองเลนอ่ะ ถ้าเลนเดียวไม่พอคือเราต้องจอดแล้วก็ถอยหลังแล้วก็หักคอเลี้ยวอีกทีนะครับถึงจะพ้นนะครับ ส่วนเรื่องการขับขี่อื่นๆก็มีเรื่องความสูงนะครับ ตัวผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเนี่ยถ้าเกิดเรานั่งแบบ ขี่มาแล้วจอดเลยอ่ะไม่ได้ขยับ ตัวมาข้างหน้าเบาะเนี่ย เวลาเรายืน ขาผมก็ยังไม่ถึงเหมือนกันนะครับต้องเขย่งอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีส่วนสูงที่น้อยกว่านี้ตอนจอดเลยก็ต้องขยับตัวมาเพื่อจะเตรียมตัวจอดนะครับไม่งั้นขาไม่ถึงแน่นอน แต่ว่าเวลาขับขี่การคุมรถเนี่ยมันจะมีไม่รู้สึกเลยว่ารถมันหนักนะครับเขาทำ balance เขาทำ น้ำหนักรถมาได้ดีมากนะครับ ถ้าขับก็ขับเหมือนทั่วไปนะครับขับเหมือน X-Max Forza ทั่วไปนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องปรับตัวเลยเวลาขับขี่ ก็จะมีเรื่องความสูงกับการตีวงเลี้ยวนะครับ เรื่องหนึ่งเวลาเราจอดรถใช่ไหม สังเกตตรงขาตั้งอ่ะขาตั้งข้างนะครับถ้ามองตรงนี้มองไม่เห็นไอ้ตรงหมุดเลย หมุดมันอยู่ตรงนี้ เวลาเรา จอดเนี่ยสมมติว่าเราเอาขาเกี่ยวเงี้ยถ้าแรกๆเลยอ่ะเราจะหาไม่เจอแน่นอนล่ะ เราต้องใช้ไปประมาณสักพักหนึ่งอ่ะ ถึงจะเจอมันนะครับถึงจะเกี่ยวมันโดนเนี่ย แต่อันนี้ก็แก้ได้ซื้อตัวที่มันติด เป็นหมุดเพิ่มมาได้นะครับให้มันยาวขึ้นอันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ เหมือนตำแหน่งไอ้ตรงหมุดเนี้ยมันตรงพอดีกับพักเท้าหลังนะครับมันเลยทำให้บังเรา ต้องก้มมามองถึงจะเตะโดนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ทดสอบไฟหน้าในเวลากลางคืนนะครับ ไฟหน้าไฟต่ำเนี่ยผมว่ามันสว่างมากแล้วก็ควบคุมรัศมี การเดินทางอะมุมมองเราทั้งซ้ายขวาครอบคลุมหมดนะครับเวลาโค้งในอะปกติอะถ้าเกิดเป็นไฟหน้าที่มันไม่หันตามแฮนด์อะมันจะเป็นมุมอับที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่ว่าคันนี้ มันยังครอบคลุมอยู่เรายังมองเห็นมุมโค้งด้านในอยู่นะครับ ไฟสูงก็มันจะพุ่งเป็นแบบเป็นเลนดวงตรงกลางอ่ะ มันจะพุ่งไกลมากเลยไฟสูงอ่ะ สว่างดีเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับส่วนไฟตัดหมอกตรงนี้ต้องไปปรับนะครับของผมมันยังต่ำอยู่ยังไม่ได้ปรับเหมือนกัน ไฟตัดหมอกก็จะมีอยู่สามแบบแบบแรกคือกด แล้วเปิดเป็นสีขาว พอกด ค้างสามวิก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวแล้วกด สองทีมันจะกลายเป็นกระพริบนะครับ แล้วก็เรื่องตัวจอ ตอนขี่ตอนคืนตัวจอเนี่ยมันจะมีไฟปิดเปิดออโต้นะครับปรับแสงอัตโนมัติ ก็ทดสอบลองขับดูมันก็ไม่ชอนตาไม่แยงตานะครับตรงไฟหน้าจอผมปรับไว้เป็นออโต้นะครับมันก็ ตอนกลางคืนพอไม่มีแสงเนี่ยมันจะมีรูรับแสงอยู่ตรงนี้นะครับ พอกลางคืนปุ๊บพอมืดอ่ะมันก็จะปรับหรี่แสงลงนะครับ หน้าจอก็ไม่แยงตานะครับขี่ได้ปกติไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับตัวหน้าจอ ใครที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าคันนี้ดีหรือเปล่าถ้าเกิดไปเทียบกับอีกค่ายหนึ่งหรือว่าทรงอื่นรุ่นอื่นเนี่ย มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า มันจะดีกว่าหรือเปล่านะครับก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าคันนี้คือให้ของให้ทรงมาแบบจัดเต็มมาแล้วนะครับถ้าเราจะเติมของอะไรก็เติมอีกไม่กี่อย่างก็ทัวริงได้เลยนะครับค่ายอื่นมันจะเป็นรถเปล่ามาเลยมาเติมเงินอีกเยอะเลยแต่ถ้าเกิดคันนี้ก็คือออกจากศูนย์ เติมน้ำมันขี่ได้เลยนะครับทรงมาได้อยู่แล้วนะครับ ใครที่ อยากจะขี่รถเที่ยว อยากจะหารถที่มันขี่สบายๆคันใหญ่ๆสักคันหนึ่งก็คันนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็น choice แรกๆเลยนะครับณตอนนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบ ซิ่งอะไรมากมายอะแบบว่าขี่ชิวๆดูวิวข้างทาง สบายๆแล้วก็มี U-box เก็บสัมภาระใหญ่แล้วก็มีรูปทรงที่มันดูเท่นะครับก็คันนี้น่าจะเป็น choice แรกที่เด้งเข้ามานะเวลานี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับใครที่ยังสงสัยอะไรใน ZONTES คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วผมก็จะทยอยทยอยทำนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง run-in รถนะครับตอนนี้รถได้แค่สองร้อยกิโลเมตรเองในคู่มือเขาบอกว่าถ้ารถวิ่งยังไม่ถึง หนึ่งพัน เนี่ยเขาให้ใช้รอบเครื่องยนต์ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย รอบนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรคอยติดตามกันนะครับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ